はいありがとうございますこんにちはこんばんはเอาให้ครบเลยแล้วกันเช้ากลางวันเย็นสวัสดีคุณผู้ชมครับอีกรอบหนึ่งฮะกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมครับในรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมกับผมนะฮะก็อยู่กันในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับเช่นเคยครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ Cine Pop เนี่ยได้ทางช่อง True Film Asia True Movie Hits True Thai Film แล้วก็ True เท็น ครับผมคุณผู้ชมครับไอสิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ยฮะมันคืออาวุธครับผมเรียกว่าดาบซามูไรนั่นเองครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเป็นซามูไรนะฮะผมมาเป็นโรนินครับเอ้างงงงเลยหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วโรนินกับซามูไรเนี่ยต่างกันยังไงใช่ไหมฮะผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆครับว่าซามูไรเนี่ยก็จะมีเจ้านายเป็นของตัวเองนะครับแต่โรนินจะไม่มีเจ้านายไม่มีฝักมีฝ่ายไม่ขึ้นตรงกับใครทั้งนั้นพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเองครับผมแหมเล่ามาขนาดนี้เล่าซะดูน่าสงสารเจอทีเดียวเชียวนะฮะแล้ววันนี้หนังที่เราจะเอามาพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมมีชื่อเรื่องว่า สี่สิบเจ็ด โรนินนั่นเองครับผม สี่สิบเจ็ด โรนินหรือชูชินกุระครับผมตำนานอิงประวัติศาสตร์สำคัญของญี่ปุ่นครับจะเป็นเรื่องราวของซามูไรทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนที่ยอมสละชีพครับเพื่อล้างแค้นให้กับเจ้านายครับผมในเรื่องนี้นะฮะถูกดัดแปลงเป็นทั้งละครโทรทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์มาหลายต่อหลายเวอร์ชันครับผมจนมาถึงเวอร์ชันนี้ สี่สิบเจ็ด โรนินในเวอร์ชั่นของฮอลลีวูดครับผมจะสนุกขนาดไหนแต่แน่นอนว่าเนื้อเรื่องยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความเสียสละและความกล้าหาญอย่างแน่นอนครับผมไปชมตัวอย่างเรียกน้ำย่อยพร้อมๆกันเลยครับ
Their army is infinite.
We are forty-seven.
We end this now.
Your world will burn.
คุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่านี่แค่เรียกน้ำย่อยจริงๆนะครับผมถ้าอยากดูเพิ่มแล้วก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เราจะมาดูอันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าว่าแต่ละอันดับจะมีหนังเรื่องอะไรกันบ้างจะเป็นเรื่องที่คุณเล็งไว้หรือเปล่าในช่วงนี้เลยครับผม Thailand Box Office ฮะเอื้อเฟื้อข้อมูลโดยนิตยสาร Entertain นิตยสารบันเทิงต่างประเทศที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยไปเขาดาวพร้อมๆกันเลยครับ
あなたは最初から決めてたのよ。
ได้เวลามาติดตามรายงานผล Thailand Box Office ประจำสุดสัปดาห์วันที่สิบสองถึงสิบห้า
啓太とのろくねんより血を選ぶって。
ธันวาคมกันแล้วนะคะ
血のつながりか、愛した時間か、
เริ่มกันที่อันดับ สิบ ยังคงอยู่อันดับเดิมกับหนังดราม่าเรื่อง
魂を揺さぶる感動作。
Like Father Like Son พ่อจ๋ารักผมได้ไหม หนังดียอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังเมืองคานส์ของผู้กำกับโคเรดะฮิโรคาสุ หนังทำรายได้สุดสัปดาห์ไปอีก ศูนย์จุดสอง ล้านบาท
そして
และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่
父になる。
ศูนย์จุดแปด ล้านบาทค่ะ อันดับ เก้า ตกลงมาจากอันดับ หก ค่ะ สำหรับหนังจีนแอคชั่นเรื่อง Young Detective D Rise of the Sea Dragon หนังทำรายได้สุดสัปดาห์ไปอีก ศูนย์จุดสาม ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ สาม ล้านบาทค่ะ อันดับ แปด ตกลงมาจากอันดับ ห้า ค่ะ กับหนังเรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน หนังสุดฮาบ่อน้ำตาแตก ที่ขนเอานักร้องลูกทุ่งทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาปะทะกัน หนังทำรายได้สุดสัปดาห์ไปอีก ศูนย์จุดสี่ ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ สิบแปด ล้านบาทค่ะ อันดับ เจ็ด ตกลงมาจากอันดับ สี่ หนังผีสุดฮาที่จะมาชวนขนลุกอย่างเรื่อง Oh My Ghost คุณผีช่วย หนังทำรายได้สุดสัปดาห์ไปอีก ศูนย์จุดเจ็ด ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ไปหลอกเด็กเถอะไป
อันดับ หก เป็นหนังใหม่แกะกล่องเรื่อง Battle of the Year ที่จะชวนทุกคนมาขยับเต้นตามจังหวะเสียงเพลง นำแสดงโดยคริส บราวน์และจอช โฮโลเวย์ หนังทำรายได้เปิดตัวไป หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
How's it feel to be a team? Damn good, coach.
มาต่อกันที่อันดับ ห้า ตกลงมาจากอันดับ สาม สำหรับหนังแอคชั่นไซไฟภาคต่อเรื่อง The Hunger Games Catching Fire ที่ลุ้นสุดขีดไปจนสุดเกมส์กับแคทนิสและพีตาหนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทค่ะ อันดับ สี่ ตกลงมาจากอันดับ สอง กับเรื่อง Snowpiercer เรื่องราวของรถไฟแห่งยุคโลกอนาคต ที่มวลมนุษย์ต้องฝากชีวิตไว้ หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านบาทค่ะ
There's no way that guard could pull off this job.
อันดับสาม ตกเป็นของหนัง Empire State หนังแอคชั่นที่สร้างมาจากเรื่องจริงในการโจรกรรมครั้งยิ่งใหญ่ นำแสดงโดย The Rock และเลียม แฮมเวิร์ธ โดยหนังทำรายได้เปิดตัวไป สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ
What's up, Jimmy?
Mike, wait, Mike!
Jimmy's gonna kill us.
Let's go bring back summer!
อันดับ สอง ตกลงมาจากอันดับ หนึ่ง กับหนังแอนิเมชันเรื่อง Frozen การผจญภัยของเด็กสาวในดินแดนอันเยือกเย็นที่ต้องคำสาป หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก เจ็ด ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
Such is the nature of evil.
และอันดับที่หนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นคือ The Hobbit The Desolation of Smaug สุดยอดหนังแฟนตาซีของผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสัน โดยหนังทำรายได้เปิดตัวไปทั้งสิ้น สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
Was that an earthquake?
That, my lad, was a dragon.
คุณผู้ชมครับและนี่ครับก็คืออันดับหนังทำเงินสูงสุดของประเทศไทยในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ประจำสัปดาห์ด้วยละกันอ่ะ สัปดาห์หน้าครับผมแน่นอนว่าก็มีหนังใหม่ๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ไปชมมันอีกเช่นเคยครับเริ่มต้นที่เรื่องนี้เลยละกันนะฮะ Police Story สองพันสิบสาม ครับหรือในชื่อภาษาไทยว่าวิ่งสู้ฟัด สองพันสิบสาม พอทุกคนได้ยินชื่อนี้ก็จะนึกหน้าของเฉินหลงออกมาเลยทีเดียวนะฮะนี่เป็นการกลับมาของเฉินหลงในรอบทศวรรษเลยก็ว่าได้ครับนี่เป็นวิ่งสู้ฟัดภาคที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ภาคที่หกกันไปแล้วนะครับผมและแน่นอนว่าภาคนี้เข้มข้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นฉากบู๊ความมันรับประกันนะฮะสนุกแน่นอนเหมือนเดิมครับไปชมกันให้ได้ฮะแล้วก็มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องครับผมกับเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่าฟัดจังโตะนะเรื่องที่แล้ววิ่งสู้ฟัดนี่ฟัดจังโตะไม่ใช่หนังภาคต่อแต่อย่างใดแต่นี่เป็นหนังไทยของผู้กำกับคนนี้ครับพี่ยอดฤกษ์ชัยครับผมและในช่วงนี้ช่วงกำลังจะปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่พี่ยอชเนี่ยจะปล่อยหนังออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผมและในเรื่องนี้พี่ยอชบอกว่าเป็นหนังแนว sadist comedy มีการตบจูบตบจูบกันเกิดขึ้นผมยังไม่เคยดูเหมือนกันว่าหนังแนวนี้เป็นยังไงคุณผู้ชมก็ต้องไปชมกันให้ได้นะฮะในโรงภาพยนตร์ครับผมนอกจากหนังสองเรื่องนี้แล้วจะมีหนังทางเลือกอื่นให้ท่านผู้ชมได้ไปเลือกชมไหมคำตอบรอเฉลยอยู่แล้วครับในช่วงนี้ฮะตีตั๋วดูหนัง Cinema Ticket ครับ
In a time of wonder, lived the most amazing creatures ever to walk the earth. Like me. Wait, that's not me. That's me, down here.
ในสัปดาห์ถัดไปนี้ก็จะเป็นช่วงสัปดาห์ส่งท้ายปีกันแล้วนะคะ
We're Pachyrhinosaurs.
มีหนังใหม่น่าดู จ่อคิวฉายติดๆ
We may not be as scary as a Gorgosaur,
กันหลายเรื่องเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่
but we're way tougher.
Walking with Dinosaurs ทรี ดี
My mom watches over us, but my dad,
ครั้งแรกของ ประวัติศาสตร์วงการ ภาพยนตร์ที่ผู้ชมจะได้เห็นและสัมผัส
he's in charge of the whole herd.
ยุคที่ไดโนเสาร์
And those are my brothers and sisters.
ยึดครองโลกจริงๆ ในรูปแบบ
I know,
สามมิติ
annoying.
ซึ่งเราจะได้พบกับไดโนเสาร์สมจริงกว่าที่เคยพบ
It's not easy being the smallest in a place this big.
เหมือนได้ร่วม ผจญภัยในยุคดึกดำบรรพ์เมื่อ เจ็ดสิบล้านปี
But eventually, I grew up,
ก่อนโดยมีแพทซี่ไดโนเสาร์ผู้
and our whole world changed.
กล้าหาญที่ผจญภัยเอาชนะอุปสรรค จน ได้กลายเป็นฮีโร่
Now it was my turn to be in charge.
ของยุคนั้น
To lead us on a journey. To find a new home.
Walking with Dinosaurs ทรี ดี เป็นผลงานกำกับของ Barry Cook และ Neil Nightingale หนังให้เสียงพากย์โดย จอห์น เลกุยซาโม จัสติน ลอง และคาร์ล เออร์บันค่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย คนก็คน
ฟัดจังโตะหนังแนว sadist comedy ตบจูบ ของคู่คนเคยรักที่เลิกลากัน ความรักจึงกลายเป็นความแค้นแบบฮาๆและเมื่อทั้งสองมีอันต้องเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยกัน จึงเกิดบททดสอบว่าทั้งสองจะกลับมารักกันอีกครั้งได้หรือไม่
ฉันชื่อกาจังค่ะ ฉันขออนุญาต เข้าไปลูบไล้เคราคุณหน่อยได้ไหมคะ
น่าเสียดายเนาะ คุณไม่มีเคราอ่ะ ผมเลยอดลูบคุณกลับเลย
เคราฉันไม่มีหรอกค่ะ มีแต่ขนหน้าอก คุณอยากลองลูบไล้ดูบ้างไหมล่ะคะ
ฟัดจังโตะผลงานของผู้กำกับยอชเลิกชัยและชาวคณะ
กูจะเป็นแบบนี้ไง มันก็เลย
กลัวเขาไม่กลับมาที่นี่ หรือว่ากลัวเขาไม่กลับมารักเรา
เราโคตรชอบเลย
นำแสดงโดยบอยปกรณ์ ยิปโซรมิตา และเอ๊ะละอองฟองค่ะ
ฟัดจังโต
เดี๋ยวนะมีตำรวจ
ปิดท้ายกันที่หนังแอคชั่นสุดฮาส่งท้ายปี สองพันสิบสาม ของพระเอก action star หมายเลขหนึ่งแจ็คกี้ชาน ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ฟัดเขย่าโลกอีกครั้งใน Police Story สองพันสิบสาม หรือวิ่งสู้ฟัด สองพันสิบสาม ภาคใหม่ค่ะ
คุณคงจะได้ความดีความชอบมาก แต่ว่าปีนี้ตำรวจตายไปกี่คนแล้วล่ะ แล้วไหนจะตัวประกันอีกล่ะ
วันนี้ฉันจัดการเอง
ฉันมีข้อเสนอ ยิงตัวเองซะ แล้วเธอจะรอด เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามนาที
มีทางเดียวที่จะช่วยพวกเขาได้ เอาสองคนนั้นแลกกับตัวประกันสิบสองคน
วิ่งสู้ฟัด สองพันสิบสาม กำกับการแสดงโดยติงเฉิง หนังนำแสดงโดยแจ็คกี้ชาน หลิวเย่ และหวงป๋อค่ะ
เรื่องใหญ่และเรียกหน่วยจู่โจมเถอะ
การบุกจู่โจมมีความเสี่ยงมาก
นายกลับเข้าไปมันเสี่ยงมากนะ
ผมพร้อมที่จะเสี่ยง
คุณผู้ชมครับ และนี่ครับก็คือหนังใหม่ที่จะฉายชมในสัปดาห์หน้านะครับ อยากดูเรื่องไหนก็เสียสตางค์ไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านนะครับผม และในสัปดาห์หน้า Cine Pop ของเราจะเอาหนังเรื่องนี้มาพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ไปชมกัน ฟัดจังโตะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับใน Cine Pop เท่านั้นครับผม เอาละฮะ จากหนังที่จะฉายในสัปดาห์หน้าครับ ถึงเวลาอยู่กับหนังเด่นประจำสัปดาห์นี้แล้วนะครับผมกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า สี่สิบเจ็ด โรนินครับผม หนังแนวแอคชั่นแฟนตาซีนะฮะ จากค่าย ยู ไอ พี Thailand ครับ ไม่รอช้าแล้วผมก็อยากดูเหมือนกัน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
I'm looking for someone who was sold to you. A half-breed banished from our land.
Why did you come for me? Those who enslaved you have taken over our land.
Mountains of corpses will not stand in our way.
We believe you are the only one who can help us. Their army is infinite. We are forty-seven. If we do this, there's no coming back. The enemy will be watching. I know what you are.
You have no idea.
I'm not afraid of you.
You should be.
Your life belongs to
us. Then take it if you can.
คุณผู้ชมครับ สี่สิบเจ็ด โรนินเวอร์ชันนี้นะฮะ จะเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นยุโรปกับเอเชียเข้าด้วยกันครับผมเป็นฝีมือของผู้กำกับคาร์ล เอริก เรนช์ครับ ที่สร้างชื่อจากหนังเรื่อง The Gift ครับผม ผู้กำกับคนนี้นะฮะ จะผสมผสานระหว่างความตื่นตาตื่นใจของวิวทิวทัศน์ และความตื่นตาตื่นใจระหว่างการต่อสู้ของโรนินและนักรบซามูไรที่ถูกเล่าขานอยู่ในตำนานครับผม และแน่นอนว่า สี่สิบเจ็ด โรนินเวอร์ชันนี้จะทำให้คุณผู้ชมตื่นตาตื่นใจกับทุกๆฉากอย่างแน่นอนครับ
In an age ruled by sorcery and consumed by fear, legend tells of a stranger who would enter their world, be cast into slavery, and would rise to fight the darkness.
Where did you learn to fight like that?
From demons. Why did you come for me?
An army controlled by witchcraft has enslaved our people.
Rivers of blood and mountains of corpses will not stand in my way.
We need your help.
Whatever happens, whatever you see, there is no turning back. Their army is infinite.
We are forty-seven.
We end this now. I'm not afraid of you.
You should be.
Come on.
สี่สิบเจ็ด โรนินครับผมกำกับการแสดงโดยคาร์ล เอริก เรนช์ครับนำแสดงโดยเคียนูรีฟครับผมซานาดะฮิโรยุกิจาก The Wolverine ครับและริงโงคิคุจิจาก Pacific Rim ครับผมนักแสดงคุณภาพมากมายขนาดนี้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดแน่นอนกับ สี่สิบเจ็ด โรนินฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมภาพงานเปิดตัว สี่สิบเจ็ด โรนิน World Premiere กันที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันครับ เปิดรอบปฐมทัศน์ World Premiere ที่ญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง สี่สิบเจ็ด โรนินโดยเคียนูรีฟครับนำทีมนักแสดงมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งฮะทั้งฮิโรยุกิซานาดะทาดาโนบุอาซาโนริงโงคิคุจิและจินอาคานิชิครับผมรวมถึงผู้กำกับคาร์ล เอริก รินช์ครับและนักแสดงที่ร่วมงานในภาพยนตร์เรื่องนี้งานจัดขึ้นที่ลานกิจกรรมรปปงงิอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นจากการต้อนรับของแฟนๆภาพยนตร์ชาวญี่ปุ่นครับผม
Uh, hi, people in Thailand. Uh, I'm Takato Yonemoto. I did Basho in forty-seven Ronin. It's finally coming out soon, and uh, please enjoy it, and, and hope to see you someday.
ขอบคุณครับ
Hello to everybody in Thailand. My name's Carl Rinsch. We're here in Tokyo to celebrate the premiere of forty-seven Ronin, and we're excited to bring it to Thailand in late December. We hope you come see it. Uh, it was an exciting spot for me to come visit. I know Thailand, and I took my vacation after filming right in Thailand. สวัสดีครับ
I'm here for, for the forty-seven Ronin. It is a very uh, gorgeous, uh, new, new type of movie, fantasy action movie with a gorgeous cast and beautiful picture. So I hope you guys can enjoy. ขอบคุณขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ そうですね、えー、今回このフォーティーセブンローニンという、えー、すごくファンタジックな映画ができました。ぜひ皆さん映画館で見てください。
Hi, um, hi everybody. Um, I don't know. I hope you enjoy this movie. Um, I love, you know, I'm very honored to be here with co-star and director. I hope you enjoy. สวัสดีค่ะ
เปิดฉากมหาศึกแห่ง สี่สิบเจ็ด ผู้กล้าครับผมสุดขีดความมันของ สี่สิบเจ็ด ซามูไรครับผมสู่ความอลังการเหนือจินตนาการในภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ครับผม สี่สิบเจ็ด โรนิน ความกล้าจะครองแผ่นดิน ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม แหม และในช่วงนี้ครับผมอยากได้ไหมฮะของที่ผมถืออยู่ในมือครับผมผมยังไม่ให้ง่ายๆเราต้องเล่นเกมกันก่อนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเล่นเกมคำถามครับผมผมมีคำถามจากหนังเรื่อง สี่สิบเจ็ด โรนินมาถามคุณผู้ชมครับ ผมขอถามคุณผู้ชมว่า ภารกิจของโรนินทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนนี้คืออะไรครับผมนะฮะถ้าใครรู้คำตอบแล้วก็อย่าลืมส่งคำตอบเข้ามาตามที่อยู่ที่บนหน้าจอนี้พร้อมชื่อจริงนามสกุลจริงและที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับผมถ้าใครตอบถูกก็รับไปเลยครับนี่ฮะแป้งพับ สี่สิบเจ็ด โรนินนะต่อสู้กันเสร็จปั๊บเหงื่อออกตบแป้งเลยจะบ้าแล้วมันใช่ที่ไหนเล่าให้ดูกันชัดๆครับผมมันคือ ยู เอส บี Hub ของ สี่สิบเจ็ด โรนินครับซึ่งทางบริษัท ยู ไอ พี ฮะจัดมาให้ร่วมสนุกกันถึงสองรางวัล เอาละครับคุณผู้ชมมาเฉลยเกมคำถามจากหนังเรื่อง Oh My Ghost คุณผีช่วยกันดีกว่าครับที่คชาได้ถามไปว่านักแสดงนำเรื่องนี้นะฮะสองคนคือใครครับแล้วใครรับบทเป็นผีใครรับบทเป็นคนครับผมคำตอบก็คือพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์นะครับรับบทเป็นคนครับส่วนพี่คริสหอวังฮะรับบทเป็นผีนั่นเองครับคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าไปเช็ครายชื่อพร้อมๆกันเลยครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะของรางวัลจากสหมงคลฟิล์มด้วยครับ มาถึงช่วงนี้ครับแนะนำหนังในรูปแบบ Home Entertainment ทาง True Vision จัดมาฝากกันสองเรื่องด้วยกันครับผมไปที่เรื่องแรกกันเลยฮะนี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ พนักงานออฟฟิศอย่างพวกเราเราท่านๆเนี่ยเปิดกระเป๋าสตางค์ตัวเองดูแล้วยังมีเงินติดกระเป๋ากันอยู่หรือเปล่าครับผมถ้าบางคนนี่เริ่มไม่มีแล้วหนังเรื่องนี้ครับทำมาเพื่อท่านครับเข้าใจหัวอกหัวจิตหัวใจของท่านอย่างแน่นอนเราจะมาดูเขาเรียกได้ว่า เขาเรียกได้ว่ายังไงการใช้ชีวิตของมนุษย์เงินเดือนนะฮะว่าในแต่ละเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ครับผมยอดมนุษย์เงินเดือนฮะฉายชมทางช่อง True Thai Film ครับ แล้วก็มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องครับกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Looper ครับเป็นหนังแนวแอคชั่นไซไฟ คุณจะทำยังไงครับถ้าคนที่คุณจะต้องฆ่าคือตัวคุณเองในอนาคตครับผมหนังเรื่องนี้เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างบรูซวิลลิสจาก Die Hard ครับแล้วก็โจเซฟกอร์ดอนเลวิตจาก ห้าสิบ ห้าสิบ ครับผมฉายชมทางช่อง เอช บี โอ เอช ดี ฮะ หนังทั้งสองเรื่องนี้จะน่าสนใจน่าติดตามขนาดไหนชมได้ในช่วงนี้เลยครับผม Hits to Home ครับ
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำงานนี้ผมขอให้เสร็จภายในวันศุกร์จนกว่างานจะเสร็จทุกคนต้องลืมวันลาไปได้เลย
สบายใจแล้ว
ค่าแท็กซี่ก็ไม่เบิกปรินเตอร์พังก็ไม่ซ่อมจะเอาเงินไปซื้อ home theater เนี่ย
ฉันเนี่ยเห็นกับตา
พวกเราเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับไม่ใช่ทาสของบริษัท
ยอดมนุษย์เงินเดือน คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมต้นเดือนเงินเต็มกระเป๋าแต่ยังไม่ถึงกลางเดือนกระเป๋าก็แฟบพวกเขาในเรื่องก็เป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะที่ต้องทำงานกันอย่างหนักวันหยุดพักผ่อนก็ไม่ค่อยจะมีสิ้นปีก็ต้องลุ้นว่าโบนัสจะออกเท่าไหร่แต่ก็ต้องทำงานกันตามเจ้านายสั่งมาดูกันว่าพวกเขาจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร
เครื่องกรองน้ำนะครับ
ได้เครื่องกรองน้ำก็ดีนะคะเพราะว่าน้ำบริษัทนี้แม่งโคตรเค็มเลย
Hunt them down. Every second that passes is bad.
What's he gonna do?
I'm gonna save your life.
My life! Your life!
I know you're not lying when you say you're gonna kill this guy.
Looper เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกสองโลกคือโลกอดีตและโลกอนาคตซึ่งโจนักฆ่าที่ถูกเรียกว่าลูเปอร์เขาทำงานให้กับแก๊งมาเฟียในโลกอนาคตโดยมีหน้าที่กำจัดเป้าหมายที่ถูกส่งตัวมายังโลกอดีตแต่แล้วเป้าหมายที่ถูกส่งกลับกลายเป็นตัวเขาเองทำให้โจทั้งสองโลกต้องร่วมมือกันค้นหาคำตอบว่าทำไมตัวเขาจึงต้องตกเป็นเป้าหมายซะเองค่ะ
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าขอย้ำคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าสามารถรับชมรายการ Cine Pop ได้ทางช่อง True Film Asia True Movie Hits True Thai Film แล้วก็ True เท็น นะครับถ้าพลาดชมช่วงใดช่วงหนึ่งของรายการไปไปชมย้อนหลังได้ครับที่ true insight dot true visions t v dot com ครับหรือจะเข้ามาแนะนำคอมเมนต์รายการกันได้ครับที่ cinepop at truecorp dot co dot th ฮะแล้วก็ทาง Facebook กดไลค์กันหรือยังเพื่อรับข่าวสารรับเรื่องราวดีๆกันครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซินิพ็อปทรูวิชั่นส์ ครับขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำครับขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆจากซีวโรดครับแต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York และ เค เอ็ม เอ ครับและที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณแฟนๆรายการที่ชมรายการ Cine Pop ตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมสำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาแล้วครับพบกับรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับส่วนสัปดาห์นี้ถือดาบมาขนาดนี้แล้วผมขอตัวไปล้างแค้นให้เจ้านายผมก่อนแล้วกันครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Come on.
โอ้